1วันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว INN ปิดด่านบ้านคลองลึกจุดผ่านแดนถาวรไทยกัมพูชาสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตึงเครียดหลังจากที่ทหารไทยเริ่มใช้มาตรการตอบโต้จากเบาไปหาหนักร่นเวลาเปิดปิดด่านถาวรบ้านคลองลึกจังหวัดสระแก้วจากเดิม 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาเหลือ 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกามีผลตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะโดยล่าสุดเมื่อเวลา 16 นาฬิกาในวันเดียวกันทหารไทยจากหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศและร้อยทพ1201ทำการปิดด่านโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้าทำให้แรงงานชาวกัมพูชาที่เข้ามาค้าขายฝั่งไทยติดค้างจำนวนมากขณะเดียวกันทหารกัมพูชาก็ตอบโต้ด้วยวิธีการปิดด่านฝั่งปอยเปตเช่นกันและเบื้องต้นผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาได้อนุโลมให้ชาวกัมพูชาที่ตกค้างเดินทางกลับได้แต่ยังห้ามนักท่องเที่ยวและคนไทยเดินทางออกนอกประเทศยกเว้นผู้ที่ทำงานในฝั่งกัมพูชาค่ะและขณะเดียวกันกองทัพบกยังลดวีซ่าคนไทยในกัมพูชาจาก 14 วันเหลือ 7 วันท่ามกลางกระแสต่อต้านไทยในโลกออนไลน์จากข้อพิพาทชายแดนช่องบกฝ่ายไทยจึงเตือนเลี่ยงเดินทางไปกัมพูชาโดยไม่จำเป็นตม.สนามบินคุมเข้มต่างชาติสีเทาหลังปิดด่านพรมแดนไทยกัมพูชาค่ะตามนโยบายรัฐบาลและคำสั่งกองทัพบกให้อำนาจกองทัพภาคที่ 1 และภาคที่ 2 คัดกรองการเข้าออกด่านชายแดนทางบกโดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรีและสระแก้วตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมาส่วนทางอากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิและดอนเมืองตม.สนามบินพร้อมขานรับนโยบายเพิ่มความเข้มงวดตรวจสกัดคนต่างชาติที่ใช้ฟรีวีซ่าผิดวัตถุประสงค์รวมถึงกลุ่มเสี่ยงเช่นแก๊งคอลเซ็นเตอร์การพนันออนไลน์และธุรกิจฟอกเงินที่อาจใช้ไทยเป็นฐานหลังปิดด่านชายแดนอาจใช้เส้นทางเครื่องบินแทนด่านตม.สุวรรณภูมิและดอนเมืองเน้นสกัดคนต่างชาติทุนสีเทาใช้วีซ่าผิดประเภทหนังสือเดินทางปลอมและกลุ่มที่ผ่านแดนผิดปกติพร้อมยืนยันคัดกรองเข้มแต่ไม่กระทบการท่องเที่ยวต้อนรับนักท่องเที่ยวที่สร้างรายได้จริงเท่านั้นส่วนกลุ่มเสี่ยงจะถูกตรวจสอบเข้มข้นเพื่อความมั่นคงของประเทศต่อไปค่ะ อุทยานแห่งชาติประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวผาหมออีแดงเพจอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร National Park ขอให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวทุกคนทราบว่าอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารตั้งอยู่บริเวณชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชาครอบคลุมพื้นที่ในอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษรวมถึงอำเภอน้ำขุ่นและอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บริเวณช่องบกตำบลดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมาและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดแนวชายแดนในช่วงนี้เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของนักท่องเที่ยวและประชาชนรวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทางอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารจึงมีความจำเป็นต้องประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวสำคัญคือผามออีแดงเป็นการชั่วคราวค่ะการปิดแหล่งท่องเที่ยวนี้มีผลตั้งแต่วันที่ 29 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมาและจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติและมีความปลอดภัยสำหรับทุกฝ่ายทั้งนี้ทางอุทยานขอให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวติดตามข่าวสารและประกาศอย่างใกล้ชิดเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องและความปลอดภัยในการเดินทางค่ะเร่งตรวจสอบเส้นทางเงิน 12 ล้านบาทจุดทิ้งขยะหน้าลิฟต์ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวานนี้ 7 มิถุนายน 2568 พลตำรวจตรีกิตติเนศ ผบกพ.จังหวัดนนทบุรีเรียกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเงิน 12 ล้านบาทที่พบในจุดทิ้งขยะหน้าลิฟต์คอนโดในตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีมาประชุมที่สภ.ปากเกร็ดเพื่อวางแผนสืบสวนและสอบสวนตรวจสอบเส้นทางการเงินโดยจะขยายผลสอบสวนแหล่งที่มาของเงินแม้มีผู้แสดงตัวว่าเป็นเจ้าของเงินแล้วก็ตามแต่ยังคงต้องตรวจสอบหาหลักฐานยืนยันค่ะพลตำรวจตรีกิตติเนศเปิดเผยว่าการทำงานแบ่งเป็น3ส่วนคือโรงพักประสานธนาคารและเก็บพยานหลักฐานสอบพยานบุคคลส่วนที่2ตรวจสอบเส้นทางการเงินร่วมกับปปง.โดยจะทำหนังสือแจ้งในวันจันทร์และส่วนที่3ตรวจสอบข้อสงสัยที่มาของเงินในสัปดาห์หน้าจะมีเจ้าหน้าที่บก.ปปป.และปปท.ร่วมตรวจสอบค่ะและในขณะนี้ยังไม่มีข้อสันนิษฐานว่าเงินมาจากไหนผลตรวจพิสูจน์หลักฐานออกบางส่วนเช่นกล่องเงินเสื้อผ้าและจะเร่งตรวจสอบธนบัตรหากแฝงลายนิ้วมือและ DNA ส่วนกล้องวงจรปิดหน้าห้องพักเสียมาตั้งแต่เดือนเมษายนและจุดทิ้งขยะชั้น 4 ไม่มีมุมกล้องเห็นเหตุการณ์พยานที่พบเงินจะเข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
สรุปทุกเรื่องราวตีแผ่ข่าวในสังคมไม่พลาดทุกเรื่องอินเทรนด์ผ่านทุกช่องทางของสำนักข่าว INN สำนักข่าวอิสระเพื่อประชาชนค่ะ